พลิกโฉมหนังไทยภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอีหล่าน้อยเรานั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ เอามาสู่พี่เอามาสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อยกันได้ฟังคือเก่าเนาะครับผม ถือว่าเป็นการพลิกโฉมภาพยนตร์ไทยเลยพี่น้องสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับผมเนาะก่อนเข้าโรงเป็นภาพยนตร์ที่มีการเหมารอบเหมาโรงหนังมากที่สุดตอนนี้นะครับผมเนาะที่เห็นบอสโจออกมาโพสต์ล่าสุดน่าจะมีการเหมารอบไปแล้วประมาณห้าสิบกว่ารอบห้าสิบกว่าโรงหนังพี่น้องที่มีแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ให้การสนับสนุนเหมารอบเหมาโรงหนังและล่าสุดน่าจะเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่มีการขายตั๋วขายบัตรแข็งก่อนล่วงหน้าก่อนเข้าฉายซึ่งต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะครับผมเนาะนั่นคือไม่เคยเห็นภาพยนตร์เรื่องไหนบ่เคยเห็นหนังเรื่องใดพี่น้องขายบัตรแข็งก่อนล่วงหน้าซึ่งถือว่าเป็นการพลิกโฉมหน้าใหม่ของภาพยนตร์ของโรงภาพยนตร์บ้านเฮาเลยเด้อพี่น้องสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อถือว่าเป็นการนำร่องก็ว่าได้พี่น้องของผู้สร้างภาพยนตร์ที่มีหัวคิดความคิดนะครับผมเนาะในการจำหน่ายบัตรก่อนล่วงหน้าขนาดคอนเสิร์ตก็ยังเฮ็ดได้แม่นบ่พี่น้องบัตรคอนเสิร์ตยังจองล่วงหน้าได้บัตรชมกีฬาบ่ว่าจะเป็นดูบอลดูวอลเลย์หรือกีฬาต่างๆก็ยังต้องจองล่วงหน้าก็ยังต้องมีการจองล่วงหน้าทำไมภาพยนตร์จะเปิดให้จองก่อนล่วงหน้าไม่ได้อันนี้ถือว่าเป็นความคิดที่ก้าวล้ำเลยเนาะครับผมเนาะที่บอสโจทำแบบนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นการนำร่องให้ผู้สร้างภาพยนตร์อีกหลายๆเรื่องนำแบบนี้ไปใช้ได้ในวันข้างหน้าซึ่งก็ตามที่บอสโจได้ออกมาโพสต์เนาะครับผมเนาะว่าเตรียมอุดหนุนบัตรภาพยนตร์คายอ้อล่วงหน้าได้เลยผมจะนำมาขายก่อนหนังฉายในราคาเท่ากับหน้าโรงหนังเร็วๆนี้ซึ่งต่อมานะครับผมเนาะบอสโจก็ได้ออกมาโพสต์แบบรัวๆพี่น้องเกี่ยวกับหนังภาพยนตร์เรื่องคายอ้อและการขายบัตรก่อนล่วงหน้าของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อว่าผมคิดว่าหนังคายอ้อจะสร้างปรากฏการณ์วงการหนังขายบัตรล่วงหน้าวงเล็บบัตรแข็งก่อนหนังฉายใครพร้อมอุดหนุนเตรียมตัวได้เลยไม่ต้องไปรอต่อคิวที่หน้าจำหน่ายตั๋ววันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเตรียมนำไปแจกญาติพี่น้องได้เลยเร็วๆนี้ หลังจากนั้นอีกบ่โดนเนาะครับผมเนาะทางบอสโจก็ได้ออกมาโพสต์อีกพี่น้อง อีกหนึ่งโพสต์เนาะครับผมเนาะว่า หนังคายอ้อไม่มีการโหวต เตรียมซื้อบัตรล่วงหน้าได้เร็วๆนี้ ทุ่มเต็มที่ได้เลย อุ๋งอิ๋งกะลงทุน และพ่อโจกะเป็นผู้สร้าง ซื้อแล้ว สิบเจ็ด กรกฎาคมได้ดูแน่ๆ ไม่ผิดหวัง หนังดีด้วย ใครจะเหมาเท่าไหร่ว่ามา หนังลงทุนเยอะด้วย ยี่สิบห้า ล้านบาท พุ้นนะ ว่าซั่นเด้บอสโจได้ออกมาโพสต์เนาะครับผมเนาะ ซึ่งหลังจากนั้นบ่โดนพี่น้องทางเสี่ยนนท์เนาะครับผมเนาะเสี่ยวบอสโจ ก็ได้ออกมาโพสต์เรื่องนี้คือกันว่า ตั๋วล่วงหน้าวงเล็บบัตรแข็งหนังคายอ้อ มีจำหน่ายแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่หนึ่งใบเป็นต้นไป ห้าใบ สิบใบได้หมดครับ ทักหาบอสโจได้เลยครับผม ซึ่งนั่นแสดงว่าพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาน้อยเฮา เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สามารถซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมเนาะภาพยนตร์เรื่องคายอ้อได้แล้ว ณ ขณะนี้ ทักหาบอสโจได้เลยครับว่าซั่นเด้อ่าเสี่ยนนท์เพิ่นยืนยันเนาะครับผมเนาะ ส่วนรายละเอียดเด้อพี่น้องรายละเอียดต่างๆ พี่น้องซื้อบัตรแข็ง จะไปดูรอบกี่โมง จะไปดูที่ไหนอะไรยังไง ลองทักสอบถามทางบอสโจเพิ่นเนาะครับผมเนาะเกี่ยวกับรายละเอียด เกี่ยวกับวันเวลารอบที่สามารถนำบัตรแข็งนี้ไปดูได้อ่าเป็นรอบใด อ่าเวลาใดอะไรยังไง อันนี้อยากให้พี่น้องอ่าทักสอบถามไปโดยตรงเนาะครับผมเนาะจะจะได้มีความเข้าใจบ่คลาดเคลื่อนเนาะครับผมเนาะขอรายละเอียดอ่าฟังรายละเอียดก่อนก่อนตัดสินใจก็ได้ในการซื้อบัตรในครั้งนี้ ก็เอาที่พี่น้องสะดวกเนาะครับผมเนาะใครสะดวกที่จะไปซื้ออ่าหน้าโรงหนังก็จั่งไปซื้อหน้าโรงหนังก็ได้ ใครสะดวกที่จะซื้อบัตรแข็งล่วงหน้าไว้ก่อนก็ลองทักไปถามรายละเอียดเพิ่นเบิ่งว่าบัตรแข็งสามารถรับได้ที่ไหนอะไรยังไง ซึ่งบ่าวอีสานเชื่อว่ายังมีรายละเอียดอีกมากมายนะครับผมเนาะที่ทางบอสโจต้องอธิบายในการซื้อบัตรแข็งในครั้งนี้ เพราะคอนเสิร์ตเนาะครับผมเนาะเขาจัดไม่กี่รอบและมีเวลากำหนดที่ชัดเจน และมีสถานที่จัดที่เดียว อ่าแบบชัดเจนส่วนภาพยนตร์ฉายหลายจังหวัดทั่วประเทศเนาะครับผมเนาะอ่ารอบใด เวลาใด สามารถดูได้ทุกโรงภาพยนตร์หรือเปล่า ดูได้รอบไหนบ้าง อันนี้ก็ต้อง ขอรายละเอียดจากทางอ่าบอสโจนั่นล่ะพี่น้อง เพราะก็ต้องเว้ากันตามตรงเราไม่เคยเห็นการจำหน่ายบัตร ภาพยนตร์ก่อนล่วงหน้าแบบนี้นะครับผมเนาะเพราะ หลายๆคนอาจจะคิดได้แหละพี่น้องว่าน่าจะจำหน่ายก่อนล่วงหน้านะ แต่ อาจจะติดปัญหาในเรื่องปัจจัยหลายๆอย่างนะครับผมเนาะ เพราะภาพยนตร์พี่น้องถ้าเข้าโรงแล้ว เข้าโรงพร้อมกันทั่วประเทศเด้พี่น้อง เข้าโรงพร้อมกันทั่วประเทศ และบัตรล่ะนะครับผมเนาะจะรับได้ที่ไหนหรือจะส่งในแบบเป็นบัตรมาหรืออาจจะเป็น คิว อาร์ Code ในโทรศัพท์บ่หรืออะไรยังไง อันนี้ก็ต้องรอเบิ่งกันอีกครั้ง และการประสานงานกับโรงภาพยนตร์เนาะครับผมเนาะมีการแจ้งจองที่นั่งหมายเลขตรงกับทุกสาขาไหม อันนี้ก็น่าสนใจกัน แต่ถ้าทำได้นะครับผมเนาะถือว่าเป็นการเบิกร่องเบิกทางให้กับภาพยนตร์ให้กับผู้สร้างอีกหลายๆเรื่องที่จะตามมาอย่างแน่นอน หรือบอสโจอาจจะเลือกขายบัตรแข็งเฉพาะวันที่หรือเปล่า เฉพาะรอบนี้หรือเปล่า หรืออะไรยังไง อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกครั้งละพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องผมจังแนะนำแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับผมเนาะของอีหลาน้อยเฮาแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลองทักไปสอบถามรายละเอียดดูก่อนนะครับผมเนาะในการซื้อบัตรซื้อตั๋ว ส่วนถ้ามีการออกมาอธิบายชัดเจนยังไงนะครับผมเนาะเดี๋ยวบ่าวอีสานเอามาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเว้าสู่พี่น้องฟังอีกครั้ง พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อพี่น้องก็ขอให้ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเนาะครับผมเนาะที่ทางบอสโจทางอีหลาน้อยเฮาตั้งใจที่จะทำภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมา สู่สายตาแฟนคลับ เอฟ ซี สู่สายตาคนทั้งโลกขอให้ประสบความสำเร็จเนาะครับผมเนาะทะลุร้อยล้านพันล้านไปเลย ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม